ชินจังพุ่งเข้าหาโซโลด้วยพลังโกรธ ขวานและดาบปะทะกันเสียงดังลั่นป่า แต่โซโลแข็งแกร่ง ประสบการณ์และความเร็วเหนือกว่า ชินจังถูกปัดกระเด็น ร่างกระแทกต้นไม้หายใจไม่ทัน เจ้ามันยังเด็กเกินไป แต่หากเจ้าไม่ตายเราอาจได้เจอกันอีก ที่ศูนย์กลางของแดนต้องห้าม ที่นั่นเหรียญจะปรากฏเฉพาะผู้ที่คู่ควร จากนั้นเขาหายวับไปในเงาไม้ ทิ้งชินจังที่บาดเจ็บ และความสับสนในหัวใจ เขาต้องต่อสู้กับโซโล ค่ำคืนนั้นชินจังจุดไฟนั่งข้างกองเพลิง เหม่อมองดวงดาว ถ้าเรียวลี่อยู่เธอคงบอกให้เราไม่เกลียดใคร แต่ฉันจะให้อภัยฆาตกรของเธอได้ยังไงกัน น้ำตาไหลลงแก้มเงียบๆ ก่อนจะถูกลมกลางคืนพัดพาไป อีกวันหนึ่งของการเดินทางเริ่มต้นขึ้น ด้วยหัวใจที่เริ่มไม่แน่ใจ ว่าเส้นทางนี้จะจบลงอย่างไร วันที่สามของการเดินทาง ชินจังเดินลึกเข้าสู่หุบเขาหินผา ที่ชื่อว่าหุบลึกมืดมิด ที่นั่นไม่มีนกไม่มีแสง มีเพียงเสียงสะท้อนของก้อนหินที่หล่น และลมที่พัดผ่านหูเหมือนเสียงคร่ำครวญ